บุตร เราเลิกกันเถอะ บุตรดีเกินไป พี่รับไม่ได้
แล้วแบบเนี้ยเลวพอหรือยังคะ
มันต้องแบบนี้
หยุดได้ฆาตกร ทิ้งมีด ผมจะไม่ติดคุกยังไงก็ต้องอยู่ในคุกผมไม่ติดคุกต้องติด
When I was just a blind man, I asked my police, what will I be?
Will I be freedom? Will I be rich?
Hear what he said to me. คุกลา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  ติดคุกได้กินฟรีอยู่ฟรี เฮียอยู่ในนี้เหงาอ่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้พี่อยู่ไปเดี๋ยวพี่ก็ชินไปเองแหละ
บุตรมาอยู่ในนี้แทนพี่ไหมล่ะแล้วให้พี่ออกไปอยู่ข้างนอกแทนบุตร
อ่ะทำไมพี่พูดจาส้นตีนอย่างเงี้ย
ถ้าไม่เอาคลิปมาคืนผมแฟนมึงตายกูต้องออกมาให้ได้
พี่จะแหกคุกเหรอ
เฮ้ยมึงเป็นกระเทยด้วยเหรอเนี่ย
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ
ทุเรศ
ช่วงไหน
ทุกช่วง
เจิดกว่าแล้วสิกระเทยไทยถ้าตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใครจะไปรักแฟนเหมือนพี่เนี่ยแหกคุกมาช่วยแฟนเอารางวัลซุปเปอร์แฟนไปเลยไหมล่ะ
เขาตกใจกันหมดทำไมไม่ตกใจ
ส่องกระจกน่ากลัวกว่ามันอีก
เหมือนพี่ไม่มีส้นตีนอะไรเลยนะแต่พี่แม่งจริงใจว่ะหน้าพี่แม่งก็ขี้เปียกมากเลยนะแต่ใจพี่แม่งได้ว่ะภายนอกพี่อะอุบาทมากเลยแต่ภายในพี่แม่งบริสุทธิ์ว่ะ
พอแล้วมึงอะสัตว์หมาเอ้ย
ด่ากูเหรอ
ใช่
เวลาผมทำหน้าเฉยๆอะผมจะดูเครียดแต่ถ้าผมหัวเราะผมจะดูน่ารัก ทุกเวลา
เฮ้ย เลือด เฮ้ยเฮ้ย เลือดอีกแล้ว
พี่โทรศัพท์ผีสิงปะวะ
เฮ้ยผีกูไม่เอาแล้ว
เฮ้ยพี่หูพี่แม่งเป็นแผลว่ะโอ้
ซุปเปอร์แฟนเป็นซุปเปอร์แมนเกงลีสีแดงคอยรักคอยห่วงรวดเร็วไป